สวัสดีครับ วันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องของเลขบัญชีธนาคาร วันนี้เราจะไปโฟกัสกันเรื่องความหมายของเลขบัญชี ในแง่ของเลขบัญชีไหนที่เหมาะกับการใช้จ่ายทั่วไปในชีวิตประจำวันไปชมกันเลยครับ ผลรวม1นะครับจะใช้จ่ายอย่างบ้าคลั่งขาดสติจะใช้จ่ายเป็นเงินก้อนเป็นหนักๆนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้ารายจ่ายในชีวิตประจำวันเราต้องค่อยๆทยอยใช้ทยอยจ่ายมียิบย่อยยิบย่อยแต่ถ้าเป็นเลข1แต่ถ้าผลรวมได้1เมื่อไหร่ปุ๊บคุณจะจ่ายครั้งเดียวทีเดียวทำให้คุณไม่เหลือเงินไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นเลยครับผลรวมได้เลข2เหมาะกับการใช้จ่ายทั่วไปในชีวิตประจำวันมากเพราะเป็นการใช้จ่ายจิปาถะก็คือหยิบนั่นหยิบนี่ซื้อนั่นซื้อนี่เหมือนอารมณ์ไปจ่ายตลาดแล้วเรามีเงินอยู่ในมือใช้จ่ายเรื่อยๆอันนี้คือเหมาะกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งผลรวมข้อ2คือบางทีมี 10,000อาจจะใช้สัก 12,000 อาจจะใช้เกินตัวไปนิดนึงนะครับด้วยความที่เรามีของที่อยากซื้อมากมายนั่นเองนะครับ ผลรวม3เนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่าเงินที่จะสำรองใช้ในชีวิตประจำวันที่ใช้จ่ายชีวิตประจำวันจะไม่พอกับความต้องการของที่อยากซื้อเช่นสมมุติว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายประมาณ5อย่างแต่บัญชีที่ผลรวมได้เลข3อาจจะมีความสามารถในการซื้อของได้ประมาณ2อย่างเพราะฉะนั้นคือมันจะขาดแคลนมากกว่านั่นเองนะครับผลรวม4เหมาะกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากเพราะว่าอันนี้คือจะมีการคิดคำนวณแล้วว่าใช้จ่ายอันนั้นผสมอันนี้ใช้จ่ายอันนี้ผสมอันนั้นคือบวกลบคูณหารได้อย่างลงตัวนั่นเองนะครับผลรวม5ถามว่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเหมาะไหมผมบอกได้เลยว่าเหมาะนะครับก็คือมันเป็นการใช้จ่ายอย่างมีสติมีเหตุมีผลบัญชีนี้คือมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นไม่ใช้เกินตัวคือเขาเรียกว่าค่อนข้างรอบคอบและระมัดระวังกับการใช้จ่ายเป็นอย่างยิ่งนะครับผลรวมหมายเลข6เหมาะกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอีกเช่นกันนะครับเพราะหมายเลข6คือหมายเลขที่การเงินค่อนข้างหมุนเวียนเฟื่องฟูดีทำให้การใช้จ่ายไม่ติดขัดเพราะฉะนั้นบัญชีนี้ก็คือจะมีเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอยู่เรื่อยๆครับผลรวม7ไม่เหมาะกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือใช้จ่ายเรื่องทั่วไปเพราะว่า7จะมีเรื่องของการจ่ายยากติดขัดหาเงินมาจ่ายยากนั่นเองเช่นสมมุติว่าเรามีของที่ต้องการซื้ออยู่มา10อย่างใช้หมายเลข7เราอาจจะซื้อเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ซื้อแม้แต่แค่ของชิ้นเดียวยังยากเลยครับมันจะค่อนข้างยากมากและนี่อีกความหมายหนึ่งคือใช้จ่ายเลขนี้แล้วจะค่อนข้างรู้สึกว่าขี้เหนียวขึ้นหรืออะไรขึ้นคือโอกาสที่จะได้ซื้อของในชีวิตประจำวันมันจะยากขึ้นนั่นเองนะครับผลรวม8นะครับมันเป็นเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินถามว่าเลขนี้ใช้ในชีวิตประจำวันเหมาะไหมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าคุณซื้อของด้วยหมายเลข8มาคุณมีโอกาสที่จะเอาของนั้นน่ะไปจำนำจำนองหรือไปขายต่อหรือไปปล่อยต่อมากไม่เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่าของที่ใช้ในชีวิตประจำวันคือของที่เขาเรียกว่าใช้สิ้นเปลืองอ่ะซื้อมาใช้ไปซื้อมาใช้ไปมากกว่าก็ไม่ค่อยแนะนำเลข8นอกจากความหมายที่เราว่าเหมือนอารมณ์แบบซื้อมาแล้วต้องไปปล่อยต่อซื้อมาต้องไปทำอะไรต่อก็คืออีกในความหมายหนึ่งก็คือใช้แบบไม่ทันคิดเขาเรียกว่าอารมณ์ชั่ววูบพาซื้อของนั่นเองนะครับหมายเลข9นะครับเป็นเลขของพลังงานไหลเวียนที่สงบนิ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเลขนี้จึงไม่ค่อยเหมาะกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันทั่วๆไปคือหมายเลข9ถ้าจะใช้ซื้อของมันจะกลายเป็นการวางแผนมาแล้วซื้อของชิ้นเดียวครั้งเดียวจบอะไรอย่างนี้มากกว่าคือไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อใช้จ่าย ใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดทั่วไปคือไม่ค่อยเหมาะกับการนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับสรุปนะครับเลขผลรวมที่ดีของเลขบัญชีที่เหมาะกับการใช้จ่ายทั่วไปในชีวิตประจำวันก็คือเลข2เลข4เลข5แล้วก็เลข6ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ